สวัสดีครับทุกคนสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ วันนี้
มีแต่ของอร่อย
อ่ะหยุดเลยกินเลย
เริ่มเลยนะ
เริ่มเลย
จัดไป
อันนี้ของคุณ
เอา
อ่ะ
อุ้ย
โอ้ย
โทษที
โอ้ <laughs> กินอาหารแบบอร่อยอร่อยในห้องร้อน
เฮ้ยไม่ตามมือเฮ้ยเจ็บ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  พาไปหาหมอหน่อย
อ้าว
พาไปหาหมอหน่อย
อืม เก่งมากเก่งมากเก่งมาก บอกว่าไม่ได้เอาเซนไม่เป็นไร
สั่งเขาอะไร
ไม่ได้เอาตำซัวเอาเอา
อ๋อ อ๋อสั่งไม่ได้สั่งผิดก็ยังได้ผิดอีก
<laughs> ได้ผิดโอ้ย
อ๋อไม่ได้เอาตำซั่ว
แต่ไม่ได้เอาตำซัว
เราเอาแยกมาแล้วเนี่ยใช่ไหมเออ
โอ้ย
อะไรวะเนี่ยไม่
โอ้ย
ไม่เป็นเลย
ไม่เป็นเลยเดี๋ยวคิดว่ากลองมันไม่ค่อยแบบสูงเท่าไหร่แป๊บนึงกินได้เลยกินได้เลยได้เลยครับ
เอาเหรอ ครับผม จิ้มจิ้ม น้ำจิ้ม
โอเคโอ้ยหิวข้าวกินข้าวเลยไปไปไป
อ๋อ เอาแล้วก็มีจะรู้ได้ไงว่าเราอะไร
อ้าวไม่รู้ผมคิดว่าทอมมี่จะมาที่นี่
ไม่เขาผัดอะไร
อืมอ๋อผมเข้าใจผิดผมคิดว่าแบบเขาเขาจะมาที่ห้อง
ไม่ใช่
อะไร
อยากกินแต่ทำไม่เป็นโอ้
แบบนี้ใช่ไหม
ก็ปกติแหละแค่แค่เอาก้างออก
โอ้เดี๋ยวใช่ใช่
อืมหนมหนมหนมยามียามี
ยำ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 
อ๋อแล้วก็แล้วก็ไม่เทด้วย
อะไรอันนี้อันนี้ไม่เอาไหมอันนี้เอาไหม
ฮะ นี่ไงใส่นี่ไงแล้วมันเป็นปลาเผานี่น้ำจิ้มมันต้องกินกับอันนี้
โอ้โอ้โอเคเปิดให้เปิดให้นะ
ต้องกินกับอันนี้ได้ได้ได้
ตำซัว ไม่ได้เอาตำซัว
มีตำซั่วตำมั่ว ไปกินตำอะไรบ้าง
ก็ทุกอย่างที่มันเป็นตามก็
อืม
Oh yeah
นี่คือ
Oh
คือปลาอันนี้คือ real real grill fish
เดี๋ยว
ต้องมีแบบนี้ด้วย
อืมอันนี้คือ
ปลากระพงแต่ประเภทผมไม่รู้เหมือนกัน
มันกินนะปลาเขาเรียกอะไรที่มันเป็น alien species อยู่มันมันชื่ออะไร
Alien species เหรอ
ไม่ไม่ใช่ปลานี้อ่ะปลาหมออ่าคางแดงอ่าไม่ปลาหมอคางดำใช่ไหม
ปลาหมอคางดำ
ใช่
คืออะไรวะ
มันเป็นแบบปลาที่มาจากแอฟริกามีมีคนมาแบบมาแนะนำที่ไทย
What the
ข้าวเหนียว bro
ทำไมมันหลุดอย่างงี้วะ ทำไมถ้วยน้อยจังเลย
I don't know bro
ทานข้าวนะครับเออน่าจะเปลี่ยนเป็นหมวดอาหาร
เป็นอะไรโมดอาหารเหรอ
แบบฟู้ดอะไรเงี้ย
น้องสาวเป็นคนที่ชอบดู Food Channel ไม่เคยชอบ
อืม
แบบน้องสาวชอบดูคนกินแบบผลไม้เยอะแยะ แบบ competitive eating ไปในแบบหนึ่งนาทีกินกี่ฮอทดอกวะ
Every one minute เหรอ
yeah in one minute อืม
ลืมบอกว่าไม่เอากุ้งแห้ง
อ้าว
ลืมบอก
Eat it.
อีดิ
Your problem. อืม
แล้วให้ผม edit เหรอคุณจะ edit แล้วให้ผม edit
Eat it
หน่อย edit อ่าโอเคโอเคได้ได้ได้
กินมัน ไม่ใช่ edit ไม่แต่ปลานี้มันชื่ออะไร
ปลาผม
ปลาพงมันเป็นผู้ล่าปลาหมอคางดำใช่ใช่ไหม
ใช่เหรอ
I don't know
ผมไม่รู้เลยเรื่องแบบ water creature
อ๋อไม่ใช่ Aquaman หรอ
ใครใครเป็นต้น
ไม่แบบในไล่ตำนานพระเจ้าที่เป็นแบบแห่งน้ำก็มีพลังเยอะเนาะโพไซดอนในตำนานกรีกมีพลังเยอะมาก
ก็มีของไทยก็น่าจะเป็น
มีแต่เรื่องพญานาคเลยไม่แบบทุกครั้งที่ผมผมได้ยินเกี่ยวกับตำนานไทยมันต้องเป็นพญานาคเลย
อืม ผมไม่สนใจเรื่องพญานาคหรอกแต่ว่าแฟนผมเขาสนใจ
ทำไม
เขาเกิดวันเสาร์แล้วความเชื่อของคนไทยเนาะการเกิดวันจันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์เนี่ยจะมีวันเป็นแบบสัตว์ประจำวันอยู่เลยอ่ะผมลืมนะว่าวันไหนเป็นอะไรบ้างอย่างสิบสองราศีอย่างเงี้ยในสิบสองเดือน
อืม
January จนถึง December ก็มีแบบเขาเรียกว่านะราศีเขาเรียกว่าอะไรวะ Sagittarius December
มันเกี่ยวกับ horoscope
คืออะไรอ่ะ
horoscope แบบ Sagittarius ก็มันกินข้าวอยู่
สวัสดีครับสวัสดีทุกคนนะครับ
เฮ้ย มันตกมีข้าวเหนียว
เอาหก
มันตก
ตกหนึ่งอัน
อยู่ไหนอยู่ไหนไม่เป็นไรมันเผ็ดไหมโอ้มันเผ็ด
ไม่เผ็ดไม่เผ็ด
เฮ้ยจริงเหรอ
ตำไทยไม่เผ็ดหรอก
อ่ะ
ตำไทยมันอ่อนมากเด็กก็กินได้
ใช่ใช่แต่ผมผมกินไม่เป็น <laughs> ถ้ามันมีเม็ดมีเม็ดเม็ด
มีมีมี
เยอะขนาดนี้กินไม่เป็น
ไม่ไม่เผ็ดเฮ้ยกินเนี่ยมันกินง่ายกว่าตำซั่วอีกตำซั่วเผ็ดแต่อันนี้ไม่เผ็ด
แบบ มีมีเม็ดเดียวนะตามทั่วของผมมันมีเม็ดเดียว
เนี่ยไม่ไม่เผ็ดเลยมันเป็นมะเขือเทศเนี่ย
อ้าวเหรออ๋อใช่
ใช่มันเป็นมะเขือเทศ คนดีเลย
อ่ะขอนิดหน่อย No style No style
It's
No style
no style
No style Yeah
รีบมาดู channel เราเย
No style มากินข้าวกัน
้
กินปลาร้า กินส้มตำกินตำซั่วแต่ไม่ได้สั่งตำซั่ว
ดีครับ เขากินส้มตำนะครับส้มตำปลาร้า
เมื่อกี้ก็กินเม็ดอยู่ต้องเรียกแบบข้าวเหนียวแบบนี้ใช่ไหม
ถูกต้องเนี่ยมันมันมีถั่วด้วยได้โปรตีนด้วยตอนแรกเราว่าจะคุยเรื่องอะไรเราก็ลืมหมดแล้ว
ไม่ใช่ <laughs> ก็กินข้าวเลย
เราคิดว่าแบบจะมีเรื่องคุยระหว่างกิน
แล้ว
กลายเป็นลืมหมดละ
ถ้าแบบหิวข้าวแบบหิวข้าวมากไม่มีใครชอบพูดเลยชอบแบบกินข้าวอย่างเดียวใช่ไหม
พอเราหิวข้าวใช่ไหมถ้าเรากินแบบกินอิ่มแล้วเราก็จะคุยสนุกนะ
ใช่
อันนี้มันช่วงแรกอยู่
ผมคิดว่ากินข้าวให้มันพอดีให้รู้สึกพอใจ
อ่า
แล้วก็คุยกันกับเพื่อน มันดีกว่านั่งคุยดื่มเหล้า
อ่า
บางใช่ไหม
อืม
ถ้าแบบ
ใช่ใช่
พอใจมากๆน่าน่าจะเป็นเพราะผมไม่ชอบดื่มเท่าไหร่แต่ถ้านั่งกินข้าวแล้วก็ดื่มเบียร์กับเพื่อนน่าจะดีมากแต่ผมไม่ไม่ค่อยดื่มแล้ว
อืม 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 แสดงว่าช่วงช่วงสองสามวันก่อนที่พี่แบบไป relax นี่ไม่ได้ดื่มด้วย
อืม
ก็กินน้ำเปล่า
อืม
จริงเหรอ
ไม่ถึงแบบตอนที่ไปข้างนอกใช่ไหมแต่ว่าไม่นะ
อืม โดนเหรอ
ใช่
อ้าวเหรอ
นี่เนาะใช่ไหม
โทษที
อ๋อไม่ โอ้
ไม่ใช่แนวอีกอีแล้วอ๋อแล้วเล่าเรื่องฝันให้ฟัง
ทิชชู่หน่อยเอาทิชชู่
เล่าเรื่องความฝันให้ฟัง
เอาทิชชู่เดียว
พิชู
Tissues please ไม่เอาทั้งหมดครับเอาเอาไว้
อ่าโทษที sorry
It's okay.
I am sorry
You're not sorry.
I am sorry
I don't believe you.
จักรจี้หัวใจ I am ตกบันได เพราะไอหมาตัวนี้
You end up What? <laughs> งงมาก
งงงงงง
งงงงงงไม่เข้าใจ
มันเป็นการเล่นของไทยครับ รถไฟจะไปโคราช ตดดังปาดไปราชบุรี ตดอีกทีไปบริษัทเนี่ย งงสิ
อืมเดดไปโคราชอะไร
ผมก็ลืมหมดละ
ลืมแล้ว
นานละ
โอ้โอ้โอ้
อ๋อ เอา แล้ว
yo yo bro bro
ว้าวว้าว ว้าว
bro it's about อ้าว
ว้าว
กินแบบไหน
กินกินยังไงก็ได้ให้มันไม่หกอ่ะและ ริง บรรยากาศรอบข้างเปลี่ยนไปด้วยหมอกควันแห่งสวรรค์ Heavenly เป็นไงบ้าง happy ไหม happy happy now
Yeah, I'm happy now.
เดี๋ยวนะ ทอมมี่จะมาตอนไหนเนี่ย
เขาทำอะไรอยู่
ไม่รู้เหมือนกัน ผมไล่แล้วเลยไม่รู้ก็
อืมแต่กล้องไม่เห็นหน้าของคุณ
ให้ดูดูกัน
ไม่แต่ไม่ไม่เห็นหน้าของผมด้วย
ให้ดูอาหารไง
อ๋อ
เพราะไม่มีใครกินผักเลย ผมฝันด้วย
อืมปกติตอนที่ผมกินส้มตำไม่ไม่ค่อยชอบกินกินผักด้วย เพราะสำหรับผมแบบส้มตำก็มีไฟไฟเบอร์อยู่แล้ว
ทำไม อร่อย อืม
ไฟเบอร์ภาษาไทยคืออะไรกากอาหารใช่ไหม
กากใยอาหาร
กากใยอาหาร
อืม
ผมรู้สึกว่าถ้าถ้ากินแบบผักเพิ่ม
อืม
มันน่าจะปวดท้อง
อืม
แต่มีหลายคนที่ที่ชอบกินส้มตำกินผักแล้วก็กินมะม่วงด้วยแล้วรู้สึกว่าแบบโอ้ยยายยายเขาเรียกอะไรกากใยอาหารใช่ไหมกากใยอาหารเยอะมาก
อ๋อใช่ อืม
เยอะมาก แฟนชอบทำแบบนั้นใช่
ก็ความไทยอ่ะก็กินมั่วๆกินทุกอย่างรวมกัน
ตอนที่ผมซื้อกับข้าวใช่ไหม
นะ
ผมแบบชอบซื้อแบบแค่ถุงเดียวแค่อาหารเดียวผสมทุกอย่างมันจะมันดูเหมือนเกินไปสำหรับผมแต่อันนี้แบบส้มตำกับปลาเผามันมันเข้ากัน
อ่า มันเข้ากันมากมันต้องกินด้วยกันเอาจริงๆหลุยลองกินลองหลุยแค่เอาลองเอาปลานี่นี่แหละ
ใช่มันเข้ากันมาก แต่แบบ โอเคโอเคได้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 
มันต้องมารวมกันนะ
ทำยังไงครับ
เดี๋ยวทำให้ดู อืมใช้อะไรเล็กหน่อย มาเนี่ยเนี่ย is your
อ่ะเสร็จแล้ว
อ่า ทีนี้
แล้วแล้วอะไร
ทำแบบนี้นี่
Oh yeah that look good. Oh yeah
โอ้โห
ชอบกินอ่ะเขาเรียกอะไรผิวหนังของ
หนังหนังปลากรอบๆหนังไก่
มันมันอร่อยเนาะ
ใช่ ถ้าทอดกรอบๆใช่ไหม
แต่มันมีมันมีอะไร
ถ้าแบบฟรายนะมันจะเป็น crispy ใช่ไหม
ใช่มัน crispy ถ้าเป็นอ่าเป็นนางนางนางปลา
หนังโป๊
no
หนังปลาหนังปลา
มันจะแบบเอานางโป๊ก็ crispy ด้วย
crispy เฉย
หนังหนังโป๊มันเป็นสิ่งที่มีหลายคนที่เสพติดอยู่ใช่ไหมถ้าอยู่ไปดูหนังโป๊อยู่สามารถแบบดูอะไรก็ได้ใช่ไหมตามแฟนตาซีของคุณมันเป็นสิ่งที่มันค่อนข้างยากที่จะหาในโลกความจริงใช่ไหมทำให้สมองของคุณติดหนังโป๊มาก แล้วมันง่ายมากเลยแค่แบบตึ๊ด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 หนัง
อืม สมัยก่อนนี่ที่ต้องจะดูทีไรก็ต้องแบบเปิด วี โอ อ่ะแต่ก่อนผมต้องเปิดวิดีโอนะ
หืม
วี เอช เอส
What's that?
player รู้จักไหมเครื่อง วี เอช เอส player
Oh, V C R, V C R.
อืม before before ดี วี ดี อ่ะ
Oh yeah, I think it's V C R, right? No, V C R is
เป็นแบบเป็น square เป็นเทป square tape
อ่าฮะ
แล้วก็ใส่ไป
ที่อเมริกาใช่ไหม เคยมีช่วงหนึ่งที่ทุกคนชอบไปซื้อหนังโป๊อันนี้แบบ สามสิบสี่สิบ ปีที่แล้วแต่ไปไปซื้อเลยเพราะมีร้านร้านขายมีชื่อร้านแบบ
อืม
เอ็กซ์ เอ็กซ์ เอ็กซ์
อืม
แล้วทุกคนก็ไปดูหนังโป๊ที่นู่น ไปดูแล้วก็ซื้อ
อืม
แปลกมากแต่มัน
อืม
make sense เนาะแบบ <laughs> มัน make sense. There is a demand, right? There's a demand, so there's there's going to be a supply.
อืม
ในภาษาไทยพูดพูดยังไง
อืม
There's a demand, so like มีความต้องการอยู่ใช่ไหม
อืมใช่ก็ผู้ชายผู้ชายปกติอะผู้ชายทุกคนเป็นแต่ผู้หญิงเขาไม่ดูหรอกผู้หญิงเขาไม่ได้
เมื่อวานตอนที่ผมไปเที่ยวนิดหน่อยเมื่อวานคุยกับผู้หญิงคนหนึ่งไม่ไม่ได้จีบเขาแบบแค่คุยกับเขากับกับเพื่อนของเขาใช่ไหมอยู่ดีๆเขาบอกว่าเขาชอบหนังหนังโป๊ญี่ปุ่นเอาแบบ what <laughs> what แล้วเขาก็เริ่มแบบทำเสียงเสียงของหนังโป๊ให้ก็ very good.
อืมอืมต้องเสียงแบบอีไตอีไตอย่างเงี้ย
I don't know.
อีไตอีคืออีคืออะไรเงี้ยแล้วเป็นไงเขาโอเคไหมคนที่บอกว่าชอบหนังโป๊อะโดยคิดว่าเขาแบบโอเคไหมหรือว่า
แบบโอเคยังไง
หรือว่ารู้สึกแปลก
ไม่ผมไม่ได้ว่าผมไม่ได้แคร์อะไรเลยแบบมันผมคิดว่ามันตลกปกติผมคิดว่าเป็นผู้ชายที่ดูหนังโป๊ผู้หญิงไม่ค่อยดูแต่นะผมน่าจะไม่พูดไม่ถูก
ๆใช่ ผู้หญิงไม่ดูหรอก
ไม่แต่ผมไม่อยากฟังดูเหมือนคนที่เอ่อในภาษาอังกฤษ ruin your fun ruin your fun แต่หนังโป๊สำหรับเด็กผมคิดว่ามันเด็กทุกอายุเคยเคยเห็นหนังโป๊เลยเขามีโทรศัพท์เขาเขาเคยดูอยู่
อ๋อ
แน่นอน แน่นอนมันน่าสนใจที่ไทยมันผิดกฎหมายแต่มันง่ายมาก
อืม
ถ้ามีใครใครอยากดูมันง่ายมันง่ายมากมันแบบ
ก็ยิ่งยิ่งผิดกฎหมายก็ยิ่งนี่ไงยิ่งยิ่งก็ยิ่งคนก็ยิ่งอยากแบบ
อยากทำใช่ไหม
ละเมิดไงอืมยิ่งอยากทำผิดอืมอืม อ่า
อร่อยไหม
อืมอืมเป็นไงบ้างไอ้เนี่ย
It's good bro. Yeah.
ผมว่าอร่อยนะแต่ผมบอกให้แม่ผมทำอร่อยกว่านี้
ทำอะไร
แม่ผมทำอันนี้อร่อยกว่านี้
อ๋อใช่ใช่แม่ทำน้ำจิ้มใช่ไหมอืม
พริกดอนเหรอฟิปเหรอฟิชฟิป
นะเอานี่ออก อันนี้ออกใช่ไหมต้องทำยังไง
ต้องใช้ส้อมทำดิ
เอา
นี่
เดี๋ยวเดี๋ยวนะกินแล้วเรียบร้อยแล้ว
<laughs> ก็กินอยู่ไหมเหรอวะ
ยังยังไม่อิ่ม
ผู้ชายยิ่งผู้ชายออกกำลังกายเนาะมันไม่รู้สึกอิ่มไปทีเนาะ
ใช่
ตอนเด็กๆก็ไม่เป็นนะใช่ไหมสมัยก่อนเด็กๆก็แป๊บเดียวอิ่มละแต่พอโตมากินเท่าไหร่ก็ไม่อิ่ม
แล้ว แล้ว
ตอนเด็กผมแป๊บเดียวก็อิ่มละ
ปกติมันมันมันตรงข้าม
ใช่ ทานปลาเผาครับ
Hell yeah.
Grill fish
We eating good tonight, baby.
มาทานด้วยกันครับ
อ่ะกระดูกเอาเอาที่นี่ก็ได้ เนาะ
อืมแบบ กระดูก
กระดูกเออพูดพูด
<laughs> เล็กก้างกระดูกปลาก้างไดโนเสาร์
อ่ะ กลาง
ก้างมันเหมือนแบบกระดูกของปลาแล้ว
อ่าอะไร
กับก้างแต่ไดโนเสาร์เราไม่เรียกก้าง
ไม่เข้าใจ
นี่คือก้างก้างปลา
like bones กระดูก oh like spines โอเค
อืมใช้โดยเฉพาะกับสัตว์น้ำ
อืมชอบกินหัวไหม
ผมไม่ค่อยกินปลาเลยมันเหม็นคาว
บอดไม่ไม่ควรกินใช่ไหม
ปอดเหรอ
มันสกปรกใช่ไหม
ผมไม่เคยรู้ว่าปอดปลามันอยู่ตรงไหน
มันนุ่มๆ
Fish smoothie
fish smoothie what what
นี่คือฝรั่งผู้มีความเป็นไทยมากกว่าคนไทยนะครับ
ไม่ใช่ครับกินเผ็ดไม่ได้
กินข้าวยังใช้มือเลยคิดดู
อ้าวมันสะดวก
ผมไม่เคยทำเลยแต่เออร้านนี้ถือว่าทำดีนะ
อะไร
เป็นปลาเผาอาหารก็อร่อยเขามีไปไหนเนาะมันจอยกันได้นะครับวันนี้ก็คุยกันเล่นครับปลาเผาครับปลาเผา
ก็มีมียูทูบเบอร์คนหนึ่งที่ชอบเขาขายของแค่วันเดียวเขาชื่ออะไรแจ็ค
คนจีนเหรอ
ไม่เป็นคนไทย
แจ็คแฟนฉันเหรอ
จะไม่ได้แล้ว but
แจ็คแป๊บโฮ
yeah นี่ yeah คนนี้
เขาเป็น funny guy
yeah คนนี้
หรอ
เขาก็มีวิดีโอแบบวันนี้ขายส้มตำวันนี้ปลาหมึกปลาหมึกย่าง
เขาคอนเทนต์แต่ละวันไม่เหมือนกันเหรอ
ใช่มันไม่เหมือน ไม่
เขาขายเองเหรอ
เขาก็ทำเองเขาเตรียมตัวเพื่อขายอาหารแค่ทำวันเดียวใช่
มาทานปลาเผาครับผม
Yeah
ปลาเผาจ้า
อือฮึ
สั่งได้นะครับ
Yeah buddy
ถ้าสั่งก็ไปส่ง อืมเนี่ยคนไทยสามารถกินแบบนี้ได้เอาผักจิ้มน้ำจิ้มกิน
ไม่ถึงแค่คนไทยสามารถกินแบบนั้นได้ใช่ไหม
ไม่หมายความว่าคนไทยกินเล่นยังไงได้เป็นเรื่องปกติ
อ่า
หรือเป็นก็เป็นนะ
หมายถึงกินกับ
กินผักอ่ะ
ได้
ใช่ไหมอ๋อโอเค
ได้ ลองทำดู
ว้าว ต้องขอบคุณลุยมากเลยวันนี้อร่อยมากเลย
You're welcome. I got you, bro. No style, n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 o style. No style, girl.
No style, no style, no
No style,
style, no
no style,
no style.
no style.
ทำไมมันร้อนวะ เริ่มร้อนละ
อือฮึทำก่อน
มันเผ็ดดีกว่า
อืม
เรายังไม่ได้ให้ <laughs> คุยอะไรกันเลย <laughs> ไม่คุยอะไรกันเลยนั่งกินอย่างเดียวเลย
ใช่
ไม่มีทีท่ามันจะอิ่มด้วย
ยังไม่อิ่มเลย
เราที่คาดหวังว่าว้าแบบ enjoy dinner พูดคุยอย่างสนุกสนาน
บอก
in reality in silence
ใช่ ไม่หิวข้าว
ขนาดน้ำยังไม่กินคิดดู <laughs>
I'm hungry, bro.
พาผมหิวด้วยเนี่ย
Yeah, man.
แล้วผักพวกนี้ทำไงกินไม่หมดหมายถึงว่าหลุยทำไง
ก็กินคืนนี้ก็ได้
กินกับอะไร
กินกับข้าวธรรมดาอยู่
จริงเหรอได้เหรอ
ได้ ได้หมด ได้หมดครับ
ปลาเผาครับ
ตามซัว ที่ผมไม่ได้สั่งครับ ไม่เป็นไร
เรื่องของเรื่องคือหลุยสั่งตำปลาร้า
ตำปลาร้าใช่
อืมแต่ได้ตำซั่วมาเนี่ยก็วางแหมะอยู่เนี้ยไม่ได้กินนะดิ
ไม่เป็นไรกินได้
นะ มีตำซั่วอยู่นะครับมามามาใครอยากได้
โทรหาแฟนแบบเดียว
เจ๊เบบี้
กำลังกินข้าวอยู่
สวัสดีครับ
หืม
สวัสดีค่ะ
ทำอะไรเว้ย
หิวข้าวมากขนาดนั้นเลยล่ะ
ใช่
นี่ทำเสร็จหรือยัง
ยังเรากำลังถ่ายอยู่
ตอนนี้เหรอ
ใช่
จะเสร็จตอนไหน baby
ไม่รู้น่าจะ
อร่อยจ้าฝน
ผมยังไม่อิ่ม
เฮ้ย baby
เห็นเห็นไหมไอ้สั่งตำปลาร้าแต่มันมาตำซั่ว
ได้
อ๋อ
Yeah
ทำไมอ่ะ
ไม่รู้
อ้าวยังไม่ได้เห็นเหรอตอนที่เขาทำ
ไม่เพราะแบบตอนที่รอก็ไปซื้อปลาเผา
อ้าวยูสั่งเขาว่าไง baby
ตำไทยตำปลา
ปลาร้า
กับปลาร้าอะไร
ปลาร้า
ตำปลาร้าใช่ตำปลาร้าใช่
ตำปูปลาร้ายูบอกเขาผิดหรือเปล่า
ปลาร้า
baby
เอ่อ
<laughs>
<laughs> maybe maybe I don't know
ใช่ยูน่าจะบอกเขาผิด
บอ
ไม่ต้องบอก
โอเคอืมหิวข้าวมาก
ไอ้หิวข้าวมาก
แฟนชอบกินส้มตำแล้วก็กินสตอแล้วก็กินมะม่วงย่อยกากอาหารมากอะไรกากใย
อืม อืม ใช่
กาก
อาหาร
ใช่ใช่
อาหาร
กากใยอาหาร
อืมอืม
อ่า
ปกติไงก็กินส้มตำเสร็จก็ขี้แตกเรื่องปกติ
ใช่
อืม
ไม่มีแต่ลุยที่กินแล้วแบบท้องเสียคนอื่นเขาไม่เป็น
ถ้ามันเผ็ดเกินไปก็ท้องเสียอยู่ไม่ชอบ
ใช่ที่ยังไม่ได้เคยกินมาตั้งแต่เกิดนะ
ใช่ส้มตำแรกของผมอายุยี่สิบเอ็ด
ส้มตำแรกของผม
ก็ใช่
อาที่อยู่มาที่นี่เหรอ
อือหือไม่เคยกินก่อน
แล้วเป็นยังไงแล้วเป็นยังไงตอนที่อยู่กิน
คิดว่ากินไม่หมดเผ็ดเกินไป
ครั้งแรกอะนะ
ใช่
ครั้งแรกอยู่รู้สึกว่ายังไง
อืม มันเผ็ดคิดว่ามันเผ็ด
อ่ะไอ้นึกว่าอยู่คิดว่าแบบมันมีรสชาติเยอะ
อืมก็คิดว่ามันเค็มด้วยเค็มมาก ใช่
<laughs> ไม่ชอบกินตอนไหน
หมายถึงแบบชอบกินส้มตำตอนไหนใช่ไหม
ใช่ใช่
เมื่อไหร่ก็ได้นะไม่เมื่อไรก็ได้แบบไม่ไม่ใช่เลยไม่ใช่นานๆทีกินแบบกินทุกวันไม่ได้
ไม่ใช่ ไม่ใช่
กินตอนเช้าตั้งแต่ตื่นนอน
ไอ้ถาม
ตอนที่แบบตื่นขึ้นมาก่อนทำอะไรบ้างก็กินส้มตำ
เอออยากรู้เหมือนกันว่าชอบกินน้ำส้มตำตั้งแต่เมื่อไหร่
อืมน่าจะ
ยี่สิบ
ยี่สิบเอ็ดแบบตอนที่ผมมาว่าข้าวเหนียวมัน
อืม ข้าวเหนียวมันอร่อยมาก
อะไรไหม
<laughs> เดี๋ยวบอกไม่ค่อยกินข้าวเหนียว
ไม่ไม่ค่อยชอบเท่าไหร่แต่กินได้
เดี๋ยวนี้ระวังท้องอืดนะ
กินแค่นิดเดียวแต่กินขนมจีนก็ได้โอ้ย
เห็นไหมนะเลย
กินหมดเหรอ
อิ่มแล้ว
อิ่มแล้วเหรอยังไม่อิ่มยังไม่ถึงครึ่ง
แต่พี่จะต้องบอกเขาว่าอยู่กินข้าวหนึ่งชั่วโมงนะเกือบสองชั่วโมงนะ
ใช่กินข้าวแบบนานมากใช้เวลานานมากเพราะอะไรไม่รู้ก็กินเยอะ
ขอบคุณที่กด love ให้นะครับคุณสนใจนะครับผม
Baby
ดี
Yeah, baby.
น้ำชาครับ
yeah
I miss you.
I miss you too.
Come here. Come here, baby.
Okay. Oh โดนไมค์ Oh
Oh,
oh ไม่ก่อนก่อนรู้จักแฟนแบบไม่ไม่ได้พูดแต่ตอนนี้
stop, baby.
ใช่
No.
มันจริงว้าว
ไม่ใช่
ว้าวทำอีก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 เสียงแบบดังมากในหูฟัง แล้วแบบ
ว่า
ยังไม่อิ่มเลย
ระหว่างที่รอหลุยผมเล่าเรื่องอะไรให้ฟัง
No style No style
It's
No style
no style
No style No style Yeah
รีบมาดู channel เรา
No style มากินข้าวกัน